ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับก็หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันนะครับคือว่าผมไป พักผ่อนนะครับไปเที่ยว <laughs> ที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ห่างหายกันไปประมาณ4วันนะครับหลังจาก ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับก็วันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตนะครับเป็น บ่อหอยเชอรี่สีทองกับลูกนกยุงนะครับตอนนี้ลูกนกยุงที่ผมเอาไปเลี้ยงไว้เอาไปฟักไว้ในตู้นะครับ ตอนนั้นนี่เราเก็บก่อนนะประมาณสัก 4-5 วันนะครับที่เราเก็บ2ฟองแรกนะครับตอนนี้ออกมาแล้ว1ตัวนะครับนกยุงอยู่ในตู้ฟักนะครับแล้วที่เหลือนะครับผมก็ให้แม่นกยุงฟักนะครับอยู่ข้างในคอกนกยุงนะครับ นี่ครับเราพามาดูหอยเชอรี่สีทองกันผมจะขยายเยอะๆนะครับหอยเชอรี่สีทองนะผมคิดว่ามันน่าจะเป็น สัตว์เศรษฐกิจในครั้งในภายภาคหน้านะครับก็เลี้ยงง่ายนะครับหอยเชอรี่เนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยนานนานนะถ่ายน้ำทีนึงนะครับเพราะว่าเราใส่พืชน้ำลงไปนะครับแล้วก็เขากินแหนนะครับแล้วก็อาหารปลาดุกนะครับที่เราใส่ลงไปนะครับแล้วก็พวกใบมันนะครับพวกนี้ครับใบมันใบอะไรพวกนี้ผมจะใส่ลงไปนะครับ แล้วก็โยนอย่างนี้เลยครับ เนี่ย โยนไปเดี๋ยวเขาก็กินนะครับ แหนพวกแหนพวกแล้วก็ใบมันใบชายาอะไรพวกนี้ครับเขากินดีมากนะครับคืนเดียวก็คือไม่เหลือเลยนะครับอย่างปลาดุกของเราก็กินนะครับกินแหนกิน แหนกินไข่นะครับกินไข่ที่เราฟักไม่ออกแล้วก็โยนให้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู นกยูงกันก่อนครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวเล็กนะครับอยู่ในตู้นะครับตอนนี้เรามาสำรวจบริเวณนี้กันก่อนว่าเขา ออกแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ตัวผู้นะครับที่เราอัปเดตไปครั้งที่แล้วนี่คือซนมากนะครับ คือไม่ได้ซนนะครับก็คือเขาดุนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะ เนี่ยมันจะมา ตีผมละเดี๋ยวผมจะขอดู เนี่ย ว่ามีกี่ฟองนะครับ ประมาณโอ้มี4ฟองนะครับ4ฟองเดี๋ยวเราไม่กวนเขาแล้วครับเดี๋ยวจะให้เขาฟักนะครับ4ฟองนะครับสำหรับไข่นกยุง นี่ครับแล้วอยู่ในตู้นะครับ1ตัวนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับน่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้เขาน่าจะฟักออกนะครับ ก็จะให้เขาเลี้ยงลูกนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับแต่ในตู้นะออกละ1ตัวนะครับนกยุงน้อยนะครับ คือรอบนี้ผมกะว่าจะขอเก็บไว้ให้แม่เขานี่แหละครับเลี้ยงอยู่ในนี้ครับแล้วขอเก็บไว้ทำสายพันธุ์นะครับเดี๋ยวผมจะตีคอกตรงนี้กัน เพราะว่าตรงนี้ลูกนกลูกไก่เนี่ยสามารถกระโดดออกได้นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆนี้น่าจะออกไม่ได้นะครับ นี่ ตัวผู้ได้เต็มวัยนะครับแต่ถ้าเราให้นกยุงเขากกอย่างเงี้ยครับเราจะเสียเวลา ในการเก็บไข่นะครับก็คือว่าเขา จะหยุดไข่ ไปช่วงนึงเลยนะครับ ก็คือเขาต้องเลี้ยงลูกเนี่ยต้องฟักไข่เนี่ยฟักไข่ได้เกือบเดือนแล้วแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกอีกนะครับเลี้ยงลูกนกนะครับก็จะเสียเวลาไปนะครับอันนี้ผม ผมยอมเสียเวลานะครับ เพราะว่าอยากจะให้แม่เขาเลี้ยง ไว้เนี่ยครับ อยู่ในนี่เลยนะครับ ก็อยากจะขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวถ้าดูอีกทีนะครับ ถ้าเขาไข่ดีๆนะครับ ก็จะแบ่งนะครับ แบ่งอย่างมีคนถามไข่เชื้อนกยูงมาเยอะมากนะครับ ผมยังไม่ได้แบ่งนะครับ พวกไข่เชื้อสายพันธุ์ต่างๆ ก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศมันร้อนนะครับ เหมือนว่ากลัวว่าส่งไปแล้วไข่จะมีปัญหานะครับ ก็เลยยังไม่ได้แบ่งนะครับ เรามาอัปเดตเด็กๆข้างนอกนะครับนี่รออยู่ข้างนอกครับมีเต้าหวยนะครับ โดยเฉาก๊วยนะครับ ตัดขนใหม่นะครับเนี่ยเพื่อนผมมาตัดให้ที่อัปเดตไปนี่วันนี้ครับมันนี่ มาแล้วโอ้โหเดี๋ยววันนี้ก็ตัดใหม่นะครับ ดู เหลือไอ้เต้าหู้นะครับ ยังไม่ได้ตัดนะครับ เต้าหู้เต้าหวยไอ้เต้านะครับนี่ เอา นี่ชอบกัดนะครับ เนี่ยมันชอบมอมนะครับ ไปข้อควายก็นอนเปิดนอนโคลนนะครับ เราพาไปดูข้างในกัน ก็จะมีพวก ไก่ที่ออกมาใหม่ด้วย ตู้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็มีไข่มันตกลงมานะครับ ไข่แบบว่าอยู่ ในชั้นวางนะครับ แล้วคราวนี้พอเขาฟักแตกออกมาก็เขาก็ตกลงมานะครับ มันก็จะรกๆหน่อยเดี๋ยวเราเอาลูกไก่ออกแล้วก็ค่อยทำความสะอาดอีกทีนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นลูกไก่นะครับเพิ่งออกมานะครับ โอ้ย ร่วง นี่เป็นลูกนกยูงนะครับ ไปแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว ลูกไก่เพิ่งออกมาเมื่อวันนี้ครับ เมื่อเช้านะครับ ก็จะมีเปลือกไข่ร่วงลงมาครับมันจะรกๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ ตู้ผมนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้ไก่มันไข่ไก่แตกในนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราหาลูกนกยูงกัน ไปไหนแล้ววะ เราส่องจากข้างในเข้าไปดีกว่านะครับเดี๋ยวเขาตกใจนะครับ นู่นนะครับ เห็นครับ เห็นหลังเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกนกยูงตัวน้อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะเคาะ ถ้าผมเปิดเนี่ยเขาจะตกใจนะครับ แล้วเขาจะวิ่งสวนออกมานะครับ นี่ก็มีพวกโรสนะครับ แล้วก็เล็กฮอนนะครับ บาพลีนะครับเอาอันนี้ครับ ลูกนกยูงตัวนี้ครับ นี่เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ออกมาตัวเดียวนะครับ ใส่ไข่ไป2ฟองนะครับ อีกฟองไม่มีเชื้อนะครับ นี่ นะครับนกยูงน้อย ก็เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดตู้นะครับ ก็คือแบบเขา ตู้ผมเนี่ยไม่มีตู้เกิดนะครับ ก็คือว่าเป็นตู้ฟักนะครับ แล้วคราวเนี้ย พอไก่เขาแตกนะครับ เจาะออกมาเนี่ยเขาก็จะร่วงลงข้างล่างเลยนะครับ ก็อนุบาลไว้ในนี่เลยประมาณ 2-3 วันนะครับ แล้วค่อยเอาออกไปอนุบาลข้างนอกนะครับ เนี่ยครับ ลูกนกยูง ตอนนี้ก็กินอาหารกินน้ำอยู่ในนี้มีน้ำมีอาหารให้นะครับอยู่ข้างในนะครับ ไม่ออกมาไม่ออกมา เป็นลูกไก่ด้วยนะครับ หลายตัวครับอยู่ข้างในเพิ่งออกนะครับ ได้ประมาณ1วันนะครับ แต่ลูกนกยูงนี่น่าจะ ออกได้ประมาณ2วันนะครับ จะไปอัปเดตข้างนอกกันครับข้างนอกก็เป็นพวกลูกไก่น้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูนกกระแตแต้แวดนะครับไม่รู้หนีไปหรือยังนะครับยังอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูครับนี่ครับนี่เป็นคอกอนุบาลนะครับไก่น้อยนะครับ ก็นี่ครับนกกระแตแต้แวดยังอยู่นะครับ นี่ครับกำลังโตครับขายาวขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีบราม่านะครับว่างอยู่หนึ่งคู่นะครับหรือว่า2ตัวนะครับเนี่ยครับบราม่าเดี๋ยวผมซูมนี่ครับแล้วก็พวกบาพลีนะครับบาพลีเล็กฮอนนะครับเล็กฮอนมี1 2 3 4 5 6 7ตัวนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีไก่ดำบางส่วนไก่แจ้นะครับประมาณนี้ครับ ไก่ชุดนี้โตขึ้นนะครับไก่แจ้นี่จะเก็บไว้นะครับเป็นไก่ป่านะครับไก่แจ้ไก่ป่าเนี่ยครับ แล้วก็ชุดนี้เอาออกมาจากตู้เดี๋ยวผมจะเอาอีกชุดหนึ่งที่อยู่ในตู้นะครับรอเขาเดี๋ยวรอทำวัคซีนแล้วก็เอาออกมานะครับ ยังมีบาม่าอยู่2ตัวนะครับใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ2ตัวนี้ประมาณเกือบ1เดือนแล้วครับน่าจะถึงแล้วครับ1เดือนขนมาเต็มนะครับขนขาด้วยนะดูครับ ยังไม่ได้ปล่อยลงพื้นนะครับ ดูนกกระแตแต้แวด ดูใกล้ๆนะอันนี้ครับที่เราได้ไข่มาจากที่เราไปเลี้ยงควายนะครับเขาไข่เรี่ยราดนะครับก็เลยเก็บมาฟักดูนะครับไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไรนะครับก็ถาม FC นะครับพวกเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปผมเขาก็บอกว่าเป็นไข่นกกระแตแต้แวดนะครับเดี๋ยวดูต่อไปนะครับว่าจะโตขึ้น แบบไหนนะครับเขาจะคุ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ กินอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อาหารเนี่ยผมอัดอาหารหมูนมนะครับอาหารหมูไปด้วยนะครับนี่ครับ อาหารหมูด้วยให้เขากินมันจะได้โตไวๆนะครับแต่ไม่ต้องให้กินทุกวันนะครับพวกอาหารหมูนะครับ ก็ผสมอาหารไก่ด้วยอาหารไก่แรกเกิดนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับดูข้างนอกกันดูไข่นี่ยังไม่ออกครับดู น่าจะประมาณอาทิตย์เนี่ยครับน่าจะสัปดาห์เนี่ยแหละครับ ก็เป็นไข่รวมนะครับไม่รู้ว่าเป็นไข่ห่านด้วยไข่เป็ดด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันครับผมก็ไม่อยากจะกวนเขามากนะครับเนี่ยครับเขากกดีมากนะครับทำดีมากเลยดูครับ นะ เขาถอดขนเขาแล้วก็ฟักนะครับ คนก็จับจองพื้นที่แล้วครับไก่งวงครับ ไก่งวง ตัวผู้ไม่ได้นอนนี่อ๋อนอนนี่นอนนี่ อยู่นี่ครับ ก็พวกเป็ดบาบารี่นะครับ นี่ กับพี่บุญรอดนะครับ รอด นกเป็ดน้ำนะครับออกมาสำรวจอยู่ข้างนอกนะครับดูนู่นครับอยู่นู่น นี่ครับ ก็มีไก่บางส่วนนะครับที่มันโดดออกมาได้นะครับ ก็เริ่มโตครับเดี๋ยวผมต้องจับเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวโตกว่านี้เดี๋ยวเขาบินหนีนะครับ นกเป็ดน้ำน่าจะเกิน6เดือนแล้วนะครับนกเป็ดน้ำมันรุ่นพวกเป็ดบาบารี่พวกนี้เลยนะครับน่าจะรุ่นพี่อีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนกยูงให้ดูอีกนะครับเพราะว่า ไอ้รุ่นก่อนมันคือไข่ชุดเดียวกันนะครับที่ออกเมื่อกี้นะครับแต่ว่าผมเก็บเข้าตู้ไปก่อนประมาณ3วันนะครับ ที่แม่นกกกนี่ก็น่าจะอีกสักไม่เกินอาทิตย์นี้นะครับก็น่าจะออกนะครับ และไข่ที่อยู่ในนี่นะครับ มันมีอยู่ 2-3 ที่นะครับ ที่เราพาอัปเดตไข่เป็ดบาบารี่นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ชมอีกทีแต่เราเคยส่องเชื้อไปแล้วนะครับ ปรากฏว่ามีเชื้อนะครับ มีเชื้อก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับ ที่จะออกนะครับ นี่ครับ เป็นนี้ก็เป็นสระน้ำน้อยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจขุดให้พวกเป็ดมันมาเล่นนะครับ ก็คือเราขุดไว้ <laughs> ว่าจะปลูกอะไรข้างๆนี้นะครับ แต่เป็ดมันโดดออกมาได้เดี๋ยวเราค่อยซ่อมนะครับ ซ่อมเล้านะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ ลูกนกยูงนะครับ แล้วก็พวก นกกระแตแต้แวดนะครับ แล้วก็เด็กๆที่ออกใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวพามาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณ 4 วันนะครับ ผมไปพักผ่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้ ลงคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวจะผมก็ถ่ายคลิปไปอยู่แต่ไม่ได้ตัดนะครับ <laughs> ที่ไปเที่ยวนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม เหมือนฝนจะตกนะครับเนี่ยลงเม็ดมาแล้วครับโป๊ะเป๊ะป้านะครับ